ก็เรียกตัวมาว่าเธอจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ใหม่นะหลวงพ่อจะให้ของดีไปได้รักษาคุ้มครอง พร้อมกันนั้นหลวงพ่อก็จะบอกว่านะเธอไปแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาขยันหมั่นเพียรทำการหาเลี้ยงชีพโดยสุจริตนะ แล้วก็อย่าได้ประพฤติเสียหายพระท่านจะได้เวลาจะให้ก็กำกับไปเสร็จ เรื่องของศีลธรรมหลวงพ่อประพฤติว่าควรจะเว้น หรือสั่งให้เว้นอะไรแล้วก็ให้ประพฤติอย่างไร เพราะนั้นโอกาสที่จะให้เนี่ยน้อย ทีนี้การที่จะให้อย่างนี้ก็มีความหมายทำให้เกิดผลได้หลายอย่างคนที่อยากจะได้ก็ต้องเอาตัวอย่างของคนที่ได้ใช่ไหมเพราะต้องประพฤติดี ถ้าไม่ประพฤติให้ดีหลวงพ่อก็ไม่ให้เพราะอยากได้ของดีก็ต้องประพฤติตัวให้ดีแล้วนอกจากนั้นก็เวลาให้หลวงพ่อก็จะ เป็นโอกาสที่จะได้สอนธรรมะนะ เครื่องมือสื่อธรรมได้อย่าง อันนี้ก็เอามาเป็นบทสรุปให้เราดูว่าลักษณะของพระสมัยก่อนที่ท่านปฏิบัติตามหลักการเนี้ย ปฏิบัติต่อเรื่องของวัตถุมงคลพระเครื่องเป็นต้นอย่างไร อ้าวหนึ่งไม่มีราคาไม่มีค่าเป็นเงินทองใช่ไหม ท่านไม่เอาเงินเพราะว่าต้องให้เปล่า สองไม่ได้ให้ง่ายๆไม่กลาดเกลื่อน ให้ยาก จะได้มานี่ต้องประพฤติให้ดีโอ้โหกว่าจะได้ทั้งที นะ เรียกว่าเรียกว่าต้อง สะสมบารมีของตัวเองกันเยอะเลยกว่าจะได้มานะ แล้วก็สามนะ มีข้อเรียกร้องทาง ศีลธรรมใช่ไหม เออเธอจะได้นะ พระจะคุ้มครองต่อ ประพฤติตัวดีอย่างนั้นงั้น ถ้าเธอประพฤติเสียหายอย่างนั้นงั้นพระไม่คุ้มครอง สมัยก่อนนี่เขาจะมีข้อห้ามเยอะเลยนะ พระที่ได้ไปเนี่ยอย่างไปด่าแม่เขานี่พระไม่คุ้มครองเลย ที่สุพรรณอำเภอศรีประจันก็มีท่านขุนท่านหนึ่งสมัยผมเด็กเล็กๆไม่กี่ขวบอ่ะ นี่ขุนศรีนี่ เลื่องลือมากว่าหนังเหนียว ปราบผู้ร้ายนี่โดนยิงก็ไม่มี เป็นอะไรเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ เป็นมือที่ขมังนะนักปราบโจร ที่น่ากลัว นี่ขุนศรีซึ่งชื่อเต็มว่าขุนศรีประจันรักษาเนี่ย ไปปราบโจรไปปราบโจรต่อมาคราวหนึ่งปรากฏว่าถูกโจรถูกโจรยิงตายเอ้า ชาวบ้านเขาก็โจษจันเป็นว่าโจรมันทำไงก็ไม่รู้ท่านขุนก็เลยโกรธโมโห พอด่าแม่มันเท่านั้นละปังเลยเข้าเลยท่านขุนตายเลย นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโบราณ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังนี่ต้องมีศีลมีธรรม ฉะนั้นเนี่ยจะกำกับมาเสร็จ อ้าวแล้วอะไรอีกมีคุณค่าทางจิตใจ คือโยง ระหว่างบุคคลที่มีพระคุณหรือความดี อย่างว่า หลวงพ่ออุปัชฌาย์ท่านจะให้กันลูกศิษย์นะก็ต้อง เลือกผู้ที่ประพฤติดีแล้วเลือกเวลาที่จะให้ ให้ในยามไปทำมาหากินหรือว่าไปตั้งหลักตั้งฐาน อะไรงี้ ทีนี้พอให้ไปแล้วแล้วให้ได้ยากเนี่ยลูกศิษย์ไปอยู่ไกลๆเนี่ย พระองค์เนี้ยจะเป็นตัวแทนของหลวงพ่อ เมื่อนึกถึงพระนี่ก็นึกถึงพระ พระพุทธเจ้าด้วยอันดับหนึ่งใช่ไหมว่านี่เป็นองค์แทนพระพุทธนึกถึงพระพุทธเจ้า สองแล้วนึกถึงอาจารย์หลวงพ่ออุปัชฌาย์ที่ให้มา โอ้ความซาบซึ้งนะ เวลาเรานึกถึงก็แล่นไปหมดเลยใช่ไหมจิตใจที่นึกถึงพระคุณความดีของท่านดีท่านได้ช่วยเหลือเกื้อหนุนมา อบรมสั่งสอนมาคำสอนของท่านท่านสั่งเรามายังไงก็ต้องนึกถึงคำสอนของท่านด้วยใช่ไหมจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น ทีนี้พอตัวแก่เฒ่าลงเนี่ยอุตส่าห์รักษาพระองค์นี้ไว้อย่างดีเนี่ย นะ จะเรียกว่าถนอมอย่างดีที่สุดแล้วเนี่ย พอแก่ตัวเข้าก็มีลูกก็ลูกรักเออโตขึ้นแล้วนะ ก็มาเรียกมา พระองค์เนี้ย พ่อได้มาหลวงพ่อประชาท่านให้ พ่อเนี่ยรักอย่างชีวิตเลยรักษาไว้อย่างดีเวลานี้ลูกโตแล้ว พ่อก็จะมอบให้ อ้าวลูกก็ได้รับไปใช่ไหมโอ้นี่ ลูกรับไปก็นี่เป็นของสุดแล้วตั้งใจมอบให้กับเรา คุณค่าทางจิตใจความสัมพันธ์โยงระหว่างลูกกับพ่อนี่ เข้ามาอยู่ที่หลวงพ่อนี้ และโยงไปหาอุปัชฌาย์ของหลวงพ่ออีกโยงไปหาพระพุทธเจ้าอีกใช่ไหม นี่แหละตลอดเลยคุณค่าทางจิตใจนี่รวมอยู่ที่พระเครื่ององค์เดียวนี่ นั้นห้อยหลวงพ่อนี่ ทีไรก็นึกถึงทั้งพระพุทธเจ้าทั้งพ่อทั้งอุปัชฌาย์ของพ่อนี่มันคุณค่าทางจิตใจมันเต็มหมดเลย นั้นมันมีคุณค่าสูงมากเลย เรามาดูปัจจุบันนี้คุณค่าเหล่านี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีเหลือเลย หนึ่งมันซื้อได้ด้วยเงินทองมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ซื้อได้ด้วยเงินใช่แล้วใช่ไหม สองมันเกลื่อนกลาดดาษดาหาได้ง่าย สามมันไม่มีข้อเรียกร้องทางศีลธรรมเลยใช่ไหม เป็นเรื่องของหาลาภหาเงินหาทองอย่างเดียว เป็นที่ตั้งแห่งความโลภสำหรับเรามีพระเครื่องนี้ เราจะได้ปลอดภัยได้ฮึกเหิมจะทำอะไรก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหม กลายเป็นยุหัวใจในทางฮึกเหิมทำความชั่วก็มี แล้วก็ เป็นเรื่องของการเห็นแก่ตัวได้โชคได้ลาภส่วนตัว ไม่มีคุณค่าทางศีลธรรมทางศีลธรรมจริยธรรมเข้ามา สี่ไม่มีคุณค่าทางจิตใจที่เชื่อมโยงอย่างที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ท่านผู้มีพระคุณพ่อแม่บิดามารดาปู่ย่าตายายอะไรต่างๆเหล่านั้นไม่มีใช่ไหม แม้แต่พระพุทธเจ้าบางทีก็ไม่ได้ระลึกถึงนึกแต่ในแง่ว่าเป็นวัตถุมงคลที่จะช่วยให้ตัวเอง ตกลงคุณค่าเหล่านี้หายหมดเลย เพราะนั้นอย่าไปดูถูกคนสมัยโบราณ นึกว่าเออคนโบราณมานับถือพระเครื่องเครื่องรางของขลังวัตถุมงคล เรามาเอาตัวเราไปเทียบ เพราะคนสมัยนี้ ไม่ได้มีหลักอะไรแล้วและหายมาก ใช่ไหม ก็นึกว่าคนโบราณจะเป็นอย่างตัว เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ฉะนั้นในความหมายนี้เราจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ว่า ทำไมวัตถุมงคล หรือพระเครื่องซึ่งเป็นเรื่องของรูปธรรมเนี่ยจึงมาสื่อ ธรรมะได้ใช่ไหม
จะมาเกิดใหม่นี่ไม่ได้ตายจากคนแล้วมาเกิดเป็นคน วิญญาณเป็นของกลางตายจากคนอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์ก็ได้สุดแท้แต่กรรม ทีนี้ในเมื่อมาพูดถึงกรรมแล้ว ใครที่จะทำความเข้าใจว่า บุญกับบาป เป็นค่าเท่ากัน บุญบาปมีค่าเท่ากันอยู่ที่ตรงไหน อยู่ตรงที่ถ่วงดวงจิตของสัตว์ให้ติดข้องอยู่ในวัฏฏะสงสาร แต่แตกต่างกัน โดยการให้ผล บุญให้ผลเป็นสุขบาปให้ผลเป็น แต่คุณค่าที่ทำให้จิตของผู้ติดอยู่ในบุญกับบาป ให้ติดข้องอยู่ในวัฏฏะสงสารนั้นมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อบรรลุอรหัตผลแล้วต้องสลัดทิ้งทั้งบุญและบาป ถ้าก็ยังคล้องอยู่ในวัฏฏะสงสาร เกาะบาปอยู่ก็ยังคล้องอยู่ในวัฏฏะสงสารยังไม่พ้น ต้องพ้นทั้งบุญและบาป อันนี้หลักฐานในพระไตรปิฎกกรุณาไปค้นดูเอา